สวัสดีครับ วันนี้ Seemim มาแนะนำวิธีการบล็อกโฆษณาใน YouTube ด้วย AdBlock ผ่าน Google Chrome กันนะครับ หลายๆท่านคงเคยเจอโฆษณาขึ้นระหว่างการดู YouTube ใช่ไหมครับ งั้นวันนี้เราจะมา สอนวิธีการง่ายๆในการบล็อกโฆษณากันนะครับ อ่า เริ่มแรกนะครับ เราไปที่ Google Chrome ครับผม ปึ๊บพอเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ด้านขวามือครับ จะเป็นจุดสามจุด เขาจะเขียนว่ากำหนดค่าและควบคุม Google Chrome นะครับ เรากดไปปุ๊บไปที่เมนูเครื่องมือเพิ่มเติม ส่วนขยายครับ พอกดแล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ อ่า เราไปที่เมนูหลักด้านซ้ายมือครับ เป็นขีดสามขีดนะครับ ไปดูที่บรรทัดสุดท้ายครับ เปิด Chrome ด้วย Web Store ครับผม พอในหน้านี้นะครับ เราก็ จะใส่คำว่า adblock ครับผม อ่า ทีนี้มันก็จะมีให้เราเลือกหลายตัวใช่ไหมครับ ก็แนะนำว่าให้เลือกตัวที่ดาวเยอะๆแล้วกัน ตัวนี้เนาะ สองแสนเก้าครับผม อ่า พอกดเข้ามาจะเจอคำว่าเพิ่มใน Chrome ครับ ต่อไปก็เพิ่มส่วนขยาย อ่า ระหว่างนี้ก็รอมันติดตั้งนะครับ อ่า พอติดตั้งเสร็จแล้วมันจะ มาพาเรามาที่หน้า Donate นะครับ อ่า เราจะ Donate ไม่ Donate ก็ได้เนาะ อ่า อันนี้ผมขอปิดไปก่อนละกันปึ๊บ อันนี้คือเสร็จสิ้นวิธีการติดตั้งแล้วนะครับ ทีนี้เราจะดูได้ยังไงว่า YouTube ของเราไม่มีโฆษณาแล้วเนาะ โอเค อ่า ก็ไม่มีโฆษณาขึ้นมาขวางแล้วเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทาง Seemim ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครสักคนไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ